เจนว่างบประมาณ อันนี้ท่านสุประสานให้ข้อมูลได้แน่ๆคือในชั้น การอบรมสัมมนาเนี่ยครับงบประมาณที่ประเทศไทยใช้เนี่ยจำนวนมหาศาล แต่ไม่สามารถจะตอบกลับมาเป็นผลสัมฤทธิ์ได้ นะครับแล้วการดูงานเนี่ยหลายครั้งเนี่ยไปดูงานในประเทศที่ยกตัวอย่างครับเราไปดูงานฝรั่งเศสมาน่าจะ30ปีแล้วครับเรามีอะไรที่เราใช้จากฝรั่งเศสได้บ้าง เราไปดูงานสหรัฐอเมริกามาก็20ปีแล้ว ก็ยังไม่สามารถกลับมาเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามถึงผลสัมฤทธิ์นะครับแล้วก็นโยบายการไปดูงานของแต่ละหน่วยงานให้ประหยัดคุ้มค่าเตรียมงานสั้นที่สุด นะครับได้เนี่ยต้องทำล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่เขาบอกประมาณ1เดือน แล้วถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงประมาณ1เดือนที่แล้วอะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเราจะได้กรรมาธิการแล้ว นะครับแต่พอมัน delay ออกมาเนี่ยไทม์ไลน์ของผมที่ตั้งเรื่องโครงการต่างๆไปแล้วมันก็เลย run เดินหน้าไปด้วยนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถทำตามแผนที่เราตั้งใจไว้ได้ ทีนี้ ฝ่ายสภาเองอะครับถ้าเรายึดโยงกับการตั้งรัฐบาลนะครับคือต้องรอไทม์ไลน์ของรัฐบาลก่อนให้มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก่อนงานของผมก็ไม่สามารถจะเดินไปตามไทม์ไลน์ที่ผมวางได้นะครับเราก็เลยคิดว่าแน่นอนไม่มีโครงสร้างแบบกรรมาธิการ และจริงๆคณะทำงานเนี่ยครับไม่ได้มีกำหนดสัดส่วนไว้นะครับนะว่าจะต้องเป็นฝ่ายค้านเท่าไหร่รัฐบาลเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าถ้ามีองค์ประกอบครบ3ส่วนคือ ทีมของรองประธานเองฝ่ายรัฐบาลในสัดส่วนที่เหมาะสมฝ่ายค้านในสัดส่วนที่เหมาะสมอันเนี้ยถ้าหลักการเป็นอย่างนี้ครับเราดำเนินการตามนี้ก็จะสามารถดำเนินการได้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าโครงการนี้คงจะเลื่อนออกมาอีกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็คือถ้าตอนนี้เลื่อนนะครับ ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเบิกส่งคลังเองก็คือว่าพอเราตั้งโครงการนะครับคือเราไม่ได้คิดจะไปวันนี้พรุ่งนี้ไปหรือว่าพอเราติดต่อจะไปปุ๊บเราขอเลื่อนได้นะครับเพราะตอนนี้ทิศทางสิงคโปร์ก็เตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วข้อมูลต่างๆนะครับการประชุมต่างๆถูกจัดวางไว้หมดแล้วครับแล้วก็เราก็มั่นใจมากว่าเมื่อเราเปิดเผยแบบนี้การวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นแต่ผมก็ยืนยันว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามระเบียบทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการกระทบต่อการเดินทางแน่นอนนะครับ
มีการเทียบนโยบายของพรรคก้าวไกลในช่วงสมัยก่อนครับว่ามีการลดงบ
เดี๋ยวขอทีละท่านนะครับขอท่านนี้ก่อนครับ
คือมีการเทียบเคียงนโยบายของก้าวไกลสมัยก่อนที่มีการแนะนำว่าให้ลดงบประมาณเพื่อจะไปเพิ่มสวัสดิการข้าราชการด้วย
ครับอันนี้ยังเป็นนโยบายเดิม นะครับการดูงานของประเทศไทยนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูงานของ ทบวงกระทรวงกรมต่างๆกรรมาธิการองค์กรอิสระนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่างบประมาณ อันนี้ท่านสุประสานให้ข้อมูลได้แน่ๆคือในชั้นการอบรมสัมมนาเนี่ยครับงบประมาณที่ประเทศไทยใช้เนี่ยจำนวนมหาศาล แต่ไม่สามารถจะตอบกลับมาเป็นผลสัมฤทธิ์ได้ นะครับแล้วการดูงานเนี่ยหลายครั้งเนี่ยไปดูงานในประเทศที่ยกตัวอย่างครับเราไปดูงานฝรั่งเศสมาน่าจะ30ปีแล้วครับเรามีอะไรที่เราใช้จากฝรั่งเศสได้บ้าง เราไปดูงานสหรัฐอเมริกามาก็20ปีแล้ว ก็ยังไม่สามารถกลับมาเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามถึงผลสัมฤทธิ์นะครับแล้วก็นโยบายการไปดูงานของแต่ละหน่วยงานให้ประหยัดคุ้มค่าไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมการดูงานแต่เป็นเป้าประสงค์การดูงานแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกล เห็นตรงกับของผมนะครับคือดูงานเท่าที่จำเป็น นะครับและดูงานแล้วจะต้องสามารถตอบสังคมและมี accountability ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นข้าราชการหลายท่านดูงานในประเทศต่างๆนะครับซึ่งเราตอบไม่ได้เลยว่าดูทำไม ใช่ไหมฮะดูไปแล้วได้อะไรหรือมีคนมา question ว่าผม อยากจะไปเที่ยวหรือเปล่านะครับผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ tourist destination นะครับผมไม่ได้ไปดูแสงเหนือ นะครับผมไม่ได้ไปดูอะไรผมไปดู smart government จริงๆนะครับแล้วก็คิดว่า เรื่องนี้ครับเราก็ ถ้าสิ่งที่ผมทำได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบนะครับแล้วสามารถจะพิสูจน์ได้ถึงผลลัพธ์ของการดูงานก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการดูงานของประเทศไทยไปได้นะครับ เช่นครับ ทีนี้ ซึ่งสำนักเลขาแจ้งนะครับว่ามีงบประมาณและเมื่อประสานกับสำนักพิธีการทูตนะครับสำนักต่างประเทศก็พบว่ามีงบประมาณให้ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมคือจัดโปรแกรมยังไงก็ได้ให้ต่ำกว่านี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะทำให้เกินเรื่องนี้ได้ เรื่องนี้จะสัมพันธ์กับการ คำนวณจำนวนคณะที่จะไปด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับ จำนวนวันที่จะไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ในการบริหารบัตเจตที่เราได้รับตัวเลขมาครับแต่ว่าถ้าเอกสารว่างบนั้นจะมาจากไหนโยกจากไหนผมต้องขอดูเอกสารก่อนนะครับผมยังไม่มีในมือครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจาก การไปดูงานเดี๋ยวผมจะชี้แจงเรื่องนี้ให้ละเอียดขึ้นนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ช่วยรับเอกสารจากทางนักข่าวด้วยนะครับ ท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมอีกประเด็น
ครับ
กรณีที่คุณธรรมนัสนะครับ